สวัสดีค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาบ้านโซนเส้นวัดลาดปลาดุกนะคะทำเลดีติดถนนใหญ่วันนี้เรามีมาแนะนำหนึ่งหลังค่ะหมู่บ้านนี้นะคะชื่อหมู่บ้านรสสุคนค่ะอยู่เส้นวัดลาดปลาดุกนะคะบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านหลังที่สองของโครงการเลยค่ะอยู่ถนนเมนนะคะห่างจากถนนเพียงแค่สองร้อยเมตรเท่านั้นเองฟังก์ชันนะคะจะเป็นขนาดสามห้องนอนสองห้องน้ำค่ะพื้นที่ของบ้านนะคะจะเป็นขนาดยี่สิบตารางวาสามารถจอดรถภายในบ้านได้หนึ่งคันและหน้าบ้านได้อีกหนึ่งคันค่ะความกว้างนะคะของหน้าบ้านจะอยู่ที่เจ็ดเมตรค่ะบ้านหลังนี้นะคะต่อเติมโรงจอดรถพร้อมกับห้องครัวให้เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะเข้ามาชมฟังก์ชันภายในกันบ้านหลังนี้นะคะแถมฟรีในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ค่ะจะมีในส่วนของโซฟานะคะไซส์ขนาดสองที่นั่งโต๊ะรับประทานอาหารนะคะส่วนฝั่งนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำค่ะซึ่งห้องน้ำนะคะทางคุณเจ้าของบ้านเปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมดค่ะปูกระเบื้องเต็มฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นโซนห้องครัวค่ะต้องบอกว่าโซนห้องครัวของบ้านหลังนี้คือใหญ่มากๆค่ะมุมนี้ก็จะเป็นมุมเคาน์เตอร์นะคะเดี๋ยวพาทุกคนเข้ามาดูมุมห้องครัวกันค่ะโซนมุมห้องครัวนะคะทางคุณเจ้าของบ้าน built-in เคาน์เตอร์ค่ะเป็นรูปตัว L นะคะติดตั้งซิงค์ล้างจานแล้วก็มีลูกหมุนนะคะสำหรับระบายอากาศค่ะมุมนี้นะคะจะเป็นมุมที่สำหรับวางเครื่องซักผ้านะคะเป็นมุมซักล้างในส่วนของห้องครัวนะคะมีการทำตู้สำหรับเก็บของค่ะหมู่บ้านนี้นะคะการเดินทางสะดวกสบายมากๆค่ะด้วยบ้านนะคะที่ติดกับถนนใหญ่นะคะเรื่องของการเดินทางเนี่ยไม่ลำบากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นรถตู้นะคะรถสองแถวหรือแท็กซี่เนี่ยผ่านตลอดค่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะมาชมฟังก์ชันด้านบนค่ะฝั่งด้านบนนะคะก็จะเป็นขนาดสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำค่ะห้องนอนนี้นะคะจะเป็นห้องนอนย่อยซึ่งอยู่ด้านหลังค่ะขนาดไซส์ของห้องนะคะสามารถตั้งเตียงไซส์หกฟุตได้แบบสบายเลยค่ะต้องบอกว่าบ้านหลังนี้ห้องนอนใหญ่มากและที่สำคัญนะคะในส่วนของพื้นนะคะทางคุณเจ้าของบ้านเนี่ยทำเป็นพื้นยางค่ะเวลาเดินนะคะจะนุ่มสบายเท้าแล้วก็ในเรื่องของการรักษาดูแลเนี่ยก็ง่ายเช่นกันค่ะห้องน้ำนะคะเปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมดค่ะปูกระเบื้องเต็มบ้านหลังนี้นะคะราคาขายอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะฟรีทุกค่าใช้จ่ายณวันโอนกรรมสิทธิ์นะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหาบ้านไซส์ใหญ่ขนาดสามห้องนอนขึ้นไปนะคะแล้วเดินทางสะดวกเป็นถนนเมนด้วยสามารถค้าขายได้อีกต่างหากหลังนี้ไม่ควรพลาดเลยค่ะหากสนใจนะคะทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้หรือนัดดูบ้านได้หรือลูกค้าท่านใดนะคะที่ต้องการประเมินวงเงินก่อนยื่นกู้จริงนะคะว่าสามารถกู้ได้ตามราคาบ้านหรือเปล่าสามารถส่งเอกสารเพิ่มเติมนะคะเข้ามาให้ทางเราประเมินได้ค่ะเอกสารนะคะใช้เพียงแค่สลิปเงินเดือนนะคะย้อนหลังหกเดือนล่าสุดแนบคู่ด้วยเครดิตบูโรค่ะไม่เกิน สามถึงห้า วันก็สามารถทราบผลเบื้องต้นได้แล้วหากสนใจนะคะทักเข้ามาช่องทางท้ายคลิปได้เลยค่ะอยากมีบ้านนึกถึงเรานะคะบ้านดีบ้านสวยพร้อมอยู่บ้านพร้อมอยู่ไม่ต้องรอสร้างค่ะ